กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2024 วันนี้นะครับก่อนอื่นที่เราจะเริ่มกันเลยเนี่ยพอดีว่า มีคนส่งข้อความมาหาผมทุกคนในเรื่องของคลิปที่แล้วนะครับที่เป็น Elimination Chamber เนาะ มีคนที่มาคอมเมนต์เห็นต่างนะครับว่า เขาเนี่ยชอบ Elimination Chamber นะแต่ว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกับผมนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาเหมือนกับส่งข้อความมาขอโทษนั่นแหละซึ่งผมอยากจะบอกกับทุกคนตรงนี้นะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องขอโทษ ย้ำนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องขอโทษเหตุผลก็เพราะว่า ผมสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นกันนะครับมวยปล้ำมันเป็นอะไรที่เรามองได้หลายมุมอะทุกคนสามารถที่จะชอบหรือไม่ชอบ เราไม่จำเป็นจะต้องคิดเหมือนกันก็ได้นะครับเพียงแค่ว่าให้เกียรติกันก็พอ คือแน่นอนครับว่ามันมีบางอย่างที่ผมพลาดไปเหมือนกันหรือว่าวันนั้นผมดู Elimination Chamber อารมณ์ผมอาจจะไม่ดีก็ได้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกคนเราสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้บนพื้นฐานของการให้เกียรติกัน นะครับจริงๆผมชอบด้วยซ้ำนะที่ทุกคนแบบว่าแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบตรงนั้นไม่ชอบตรงนั้นแล้วก็ไม่เห็นด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่ นะครับผมอ่ะวันนี้ครับเรื่องราวใน Raw ครับก็จะมีเรื่องราวของเรียริปลีย์แล้วก็เบกกี้ลินช์ที่จะเจอกันใน WrestleMania นะครับเรื่องราวของดูมี่ไทแล้วก็เซธโรลินแล้วก็การหาผู้ท้าชิงแชมป์ Intercontinental วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยเรียริปลีย์บอกว่า ขอต้อนรับสู่ Monday Night Mami สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเดินเข้าและออกจากบ้านเกิดในฐานะของแชมเปี้ยน ไนอาแจ็คอาจจะเป็นภัยที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ฉันเคยครองแชมป์มาแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่สามารถเอาแชมป์ไปจากหมามีคนนี้ได้ เบกกี้ลินเปิดตัวออกมานะครับเบกกี้ลินบอกว่า ฉันออกมาที่นี่เพื่อที่จะแสดงความยินดีด้วยเธอทำได้ยอดเยี่ยมมากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ฉันเองก็เหมือนกันฉันเอาชนะ Elimination Chamber และเธอป้องกันแชมป์ของเธอในบ้านเกิดได้สำเร็จ ครอบครัวของเธอเนี่ยคงมีช่วงเวลาที่ดีแน่ๆแต่ตอนนี้มันจะดีขึ้นไปอีกเมื่อพวกเขาเห็นเธอแพ้ใน WrestleMania เลียเธอเป็นคนที่น่าประทับใจมากๆและช่วงนี้เธอเป็นหน้าตาของสมาคมพร้อมกับพี่เลี้ยงของเด็กขี้แพ้คนหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางที่เธอจะต้องเจอก็คือความพ่ายแพ้ เรลิปลี่บอกว่า อย่าพูดถึง Latino Heat ของฉันแบบนั้น ฉันยินดีด้วยที่เธอเอาชนะ Elimination Chamber มาได้ แต่เธอไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฉัน เธอคิดว่า The Man ยอดเยี่ยมก็จริง แต่ว่า The Man เนี่ยจำเป็นจะต้องมีหญิงสาวที่ดีอยู่เคียงข้าง และฉันจะไม่แพ้เธอ เพราะว่าหมามี always on top หลังพูดจบนะครับไนอาแจ็คเนี่ยเข้ามาลอบทำร้ายเบกกี้ลิน แต่ภาพมาที่ไนอาแจ็คให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการลอบทำร้ายเมื่อสักครู่นะครับไนอาแจ็คบอกว่ามันไม่ควรจะเป็นเบกกี้ มันควรจะเป็นฉันต่างหาก ฉันสามารถเอาชนะเรียริปลีย์ได้ด้วยซ้ำ มันจะต้องเป็นฉันเท่านั้น ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ เซมิเซนเจอกับชินสเกะนากามุระ ตัวแมตช์โอเคนะครับ มันมีการแสดงให้เห็นถึงอาการบาดเจ็บของเซมิเซนตั้งแต่ต้นแมตช์ทุกคน มันก็เลยทำให้เห็นชัดว่านากามุระเนี่ยพยายามเล่นงานเซมิเซนโดยใช้จุดอ่อนนั้นเป็นหลัก ทำให้ทุกครั้งที่เซมิเซนสู้กลับหรือว่าโต้กลับได้เนี่ยมันมีความหมายมากขึ้น และด้วยการที่ถูกยำอยู่ฝ่ายเดียวอย่างยาวนานเนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์มีการลุ้นที่ดีครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกใช้ได้เลย ตอนจบนะครับเซมิเซนเนี่ยใส่ Helluva Kick กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 2 ครับราคิวโรดิเกสเจอกับเชลซีกรีนราคิวโรดิเกสเนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายได้ ตัดภาพมาที่เซมิเซนนะครับถูกถามถึงเป้าหมายของเขาใน WrestleMania เซมิเซนบอกว่า ฉันอยากเข้าร่วม WrestleMania มากๆ ฉันพยายามจะทำเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไร แต่ในใจของฉันเนี่ยกังวลอยู่ตลอดเวลา มันจะเป็นยังไงถ้าฉันแพ้ เพราะว่าฉันพูดมาหลายสัปดาห์แล้วว่าฉันอยากมีส่วนร่วม ฉันอยากเป็นแชมป์ แต่ตอนนี้เรื่องพวกนั้นไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าชัยชนะของฉัน มันบอกว่าฉันเนี่ยยังดีอยู่ ฉันยังสามารถเป็นแชมป์ได้อยู่ และช่วงเวลาแห่ง WrestleMania เนี่ยกำลังมาหาฉัน แต่ถ้าสุดท้ายแล้ว เวลาแห่ง WrestleMania ไม่มาหาฉัน ฉันจะไปหามันเอง อิมพีเรียมเดินเข้ามามองเหยียดเซมิเซนแล้วก็เดินไปนะครับ ตัดภาพมาที่โคดี้โรดครับถูกถามเรื่องที่เขาเนี่ยท้าทายเดอะร็อก โคดี้โรดบอกว่า ใช่ มันง่ายมากเลยในการท้าทายนี้ เดอะร็อกเนี่ยตบหน้าฉัน ฉันเลยพร้อมที่จะเจอกับเขาทุกที่ทุกเวลา และวันศุกร์นี้เนี่ยฉันจะไปที่ SmackDown ด้วย ส่วนเกรซันวอลเลอร์เขาเป็นนักมวยปล้ำที่ดี และแน่นอนมีปากที่ดีด้วย เขาเจ๋งในบ้านของเขา แต่ที่นี่คือ Raw เขาจะได้รู้ว่าการเป็นคู่เอกใน Raw มันเป็นยังไง ตัดภาพมาที่ Imperium เปิดตัวออกมานะครับ Imperium บอกว่าหลังจากป้องกันแชมป์กับเจอูโซเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันยังเป็นแชมป์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลอยู่ แต่ฉันขอพูดตามตรง เจเกือบเอาชนะฉันได้ ฉันเกือบเสียแชมป์ของฉันเป็นครั้งแรก แต่ฉันกลับโชคดีพอ ในโลกนี้ไม่มีใคร perfect แต่ฉันเนี่ยเกือบจะ perfect ที่สุดแล้ว คืนนี้เด็กๆของฉันเนี่ยจะกระทืบนิวเดย์ส่วนฉันจะพูดถึงอนาคตของฉัน พวกนายต้องเข้าใจ ว่ากว่า 600 วันที่ฉันใช้ทั้งร่างกายและวิญญาณของฉันเนี่ยเพื่อสร้างคุณค่าให้กับแชมป์เส้นนี้ ฉันเอาชนะทุกคนที่ต้องการแชมป์ มันเลยนำไปสู่คำถามที่ว่าใครที่ฉันจะต้องจัดการใน WrestleMania เซมิเซนเหรอ เชดเกเบิล The Miz หรือว่าไอ้โง่อาร์ทูส Judgment Day เปิดตัวออกมานะครับ เดเมียนพีทบอกว่า ไอ้โคตรโหดกุนเทอร์ พวกเราไม่ได้ออกมาหยามนายหรอกนะพวก นายทำหน้าที่ของนายได้ดี เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ ใน Elimination Chamber เนี่ยพวกเราเจ๋งสุดๆ แล้วพวกเราจะเจ๋งอีกครั้งใน WrestleMania แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ พวกเราต้องการเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งใน WrestleMania และพวกเราต้องการเข็มขัดของนาย โดมินิกบอกว่ากุนเทอร์ Dirty Dom เนี่ยต้องการอะไรแล้วมันต้องได้ นั่นหมายความว่าแชมป์ของนายเนี่ยควรจะเป็นของพวกเรา ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาที่อันดาเดกับโดมินิกครับ ทักทายกันนิดหน่อยก่อนที่จะแยกย้าย ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ Street Fight Match New Day เจอกับ Imperium ตัวแมตช์สนุกดีนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวตลอดของทั้งสองฝั่งทุกคน มันมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ มันทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาค่อนข้างสนุกสนาน แล้วก็มีอะไรให้เราได้ดูตลอด แถมการต่อสู้เนี่ยมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆในแต่ละช่วงนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ตอนจบเนี่ยไคเซอร์เหวี่ยงเซเวียวูดอัดกับเก้าอี้รวบกดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่แชดเกเบิลเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับแชดเกเบิลบอกว่า ฉันเห็นว่ากุนเทอร์เนี่ยต้องการคู่ต่อสู้ของเขาในศึกใหญ่ ฉันเชื่อว่ามีหลายคนจะต้องการโอกาสนั่น ฉันเองก็เหมือนกัน แต่ฉันไม่ได้มาที่นี่ในฐานะของนักมวยปล้ำ ฉันมาในฐานะของพ่อ ฉันเกือบเอาชนะกุนเทอร์ได้แล้ว แต่ไม่ใช่กับลูกสาวฉัน พวกมันหัวเราะเยาะลูกสาวฉันต่อหน้า แถมยังบอกว่าฉันเนี่ยเป็นพ่อที่แย่ ฉันต้องการแก้ไขมัน เหตุผลของฉันคือเกียรติยศในฐานะของพ่อคน หลายๆคนเนี่ยมันอาจจะมองว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับแชมป์ แต่สำหรับฉันมันมากกว่านั้น ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ เชน่าเบสเลอร์ โซอีสตาร์ก เจอกับอินดี้ฮาร์เวล แล้วก็แคนดิดลาเล ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันดูดุเดือดดีในด้านของเชน่าเบสเลอร์แล้วก็โซอีสตาร์ก ด้วยความที่ตัวแมตช์มันสั้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็เลยเข้ามาใส่ spot กันรัวๆ ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูหวือหวาอยู่บ้าง แต่น่าเสียดายครับที่ตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างจบง่ายไปนิดหนึ่ง ตอนจบเชน่าเบสเลอร์ใส่คิริฟูดะครัชเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่กลุ่มของ R-Truth นะครับ พวกเขาเนี่ยสถาปนาตัวเองว่าเป็นกลุ่มใหม่ที่ชื่อว่า Regeneration X ตัดภาพมาที่ดรู แมคอินไทร์เปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ ดรู แมคอินไทร์บอกว่า เราทำได้ทุกคน ฉันอยากจะขอบคุณพวกนายทุกคน ฉันไม่ได้ชนะคนเดียว แต่พวกเราร่วมกันสู้และภาวนา เพราะพวกนายเซธโรลลินจะป้องกันแชมป์ของเขากับดรู แมคอินไทร์ใน WrestleMania พูดตามตรงว่าตอนนี้เนี่ยฉันยังมึนๆอยู่เลย ทั้งแมตช์ที่หนักทั้ง jet lag แถมฉันเนี่ยยังได้รับบาดเจ็บอีกแก้วหูของฉันฉีก หมอบอกว่าฉันได้รับบาดเจ็บและอาจจะพลาด WrestleMania ฉันก็เลยบอกกับหมอว่า นายคิดว่าฉันเป็น CM Punk เหรอจะไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้จาก WrestleMania พัง ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดสำหรับนายที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับ WrestleMania และเห็นฉันได้ชิงแชมป์ แต่ฉันคิดถึงนายนะ ฉันคิดเกี่ยวกับนาย ฉันรู้ว่านายไม่เสพไม่ดื่ม เพราะฉะนั้นฉันก็เลยทั้งเสพทั้งดื่มเป็น2เท่า เพื่อฉลองชัยชนะ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามาพูดถึงแชมป์ของเราหน่อย คุณโรลลินส์ออกมาได้แล้ว เซธ โรลลินเปิดตัวออกมานะครับ เซธ โรลลินบอกว่า ทุกคนช่วยแสดงความยินดีกับดรู แมคอินไทร์หน่อย นายทำได้ดรู นายตะเกียกตะกายกลับมาชิงแชมป์กับฉันได้ และครั้งนี้นายได้โอกาสที่จะถือเข็มขัดแชมป์ท่ามกลางผู้คนใน WrestleMania แต่มีอย่างหนึ่งที่ขวางทางนายอยู่ เขาคนนั้นก็คือเซธ freaking โรลลินส์ ดรู แมคอินไทร์บอกว่า ใช่ นายขวางทางฉันอยู่ และการเอาชนะนายเนี่ยมันไม่ง่ายเลย แต่ว่าตอนนี้นายทำอะไร นายเข้าไปยุ่งเรื่องของโคดี้ทำไม นายควรจะพักสิพวก ฉันต้องการให้นายมีร่างกายที่พร้อม 100% นายควรฟังฉันสิวะ ฉันเข้าใจว่าทำไมนายอยากไป smackdown เพื่อต่อสู้ แต่พวกเราต้องการนายใน Raw มันดีกับธุรกิจมากกว่า ช่างหัวพวกมัน ถ้าฉันเป็นแชมป์ฉันจะไม่สน smackdown เลยสักนิดเดียว ถ้าพวกนั้นมาขอร้องให้ฉันช่วยเหลือ ฉันจะเยี่ยวใส่พวกมันด้วยซ้ำ ความรับผิดชอบของฉันคือ Raw และแชมป์โลกเส้นนั้นเท่านั้น นายต้องคิดให้ดีเซธ ถ้านายเข้าไปยุ่งกับ Bloodline มันจะเป็นยังไง ถ้านายเข้าไปยุ่งมากๆ มันจะมาทำร้ายนายทำให้แมตช์ของเราพัง เพราะฉะนั้นขอร้องล่ะ ถอยออกมา เซธ โรลลินบอกว่า ดรู ฉันเคารพที่นายพูดมานะ แต่บอกตามตรง ความเสี่ยงบางอย่างคุ้มค่าที่จะเสี่ยง นายรู้จักฉันมานาน นายก็รู้ว่าฉันจะต้องคิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นายอาจจะพูดถูกด้วยซ้ำดรู เข่าของฉันอาจจะไม่พร้อม หลังของฉันอาจจะเจ็บ Bloodline อาจจะจัดการฉันอีกรอบก็ได้ ใน WrestleMania อาจจะเป็นคืนที่ง่ายสำหรับนายด้วยซ้ำ นายอาจจะพูดถูก แต่ว่าถ้านายพูดผิด อย่างที่ฉันบอก ความเสี่ยงบางอย่างคุ้มค่าที่จะเสี่ยง ฉันเห็นแก่ตัวในสายอาชีพนี้มาตลอด ฉันเห็นแก่ตัวในชีวิตของฉัน ฉันคิดว่าแชมป์คือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการ แต่ทุกครั้งที่ฉันได้มันฉันกลับรู้สึกว่ามันว่างเปล่า จนกระทั่งฉันได้มีลูกสาวและฉันตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของฉัน แชมป์โลกเส้นนี้มันใหญ่กว่าเรา การจัดการ Bloodline เนี่ยมันใหญ่กว่าเรา ให้ฉันถามนายหน่อย ถ้าเราไม่จัดการ Bloodline ก่อนจะถึง WrestleMania มันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่สำคัญหรอกว่านายหรือฉันจะเป็นแชมป์ แต่เมื่อถึงเวลา Bloodline มันจะมาเอาแชมป์โลกเส้นนี้ไป นายอาจจะพูดถูก แต่ถ้านายพูดผิดล่ะจู ถ้าฉันสมบูรณ์พร้อมและจัดการ Bloodline ได้ และรักษาสมาคมนี้ไว้ได้ล่ะ ใน WrestleMania มันจะมีแค่นายกับฉันและแชมป์โลกเส้นนี้ ฉันบอกนายมาแล้วครั้งหนึ่ง และฉันจะบอกนายอีกรอบ คนที่ดีกว่าจะชนะไป และความเสี่ยงบางอย่างคุ้มค่าที่จะเสี่ยง ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับลิฟมอร์แกนเจอกับไนอาแจ็คตัวแมตช์โอเคนะครับคือมันเป็นการอัดฝั่งเดียวเป็นหลักแหละนะครับแต่ว่าตัวแมตช์มันไม่ได้น่าเบื่อเท่าไหร่ การสวนกลับของลิฟมอร์แกนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือมันไม่ได้เวอร์แล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปอ่ะทำให้ดูว่าไนอาแจ็คเนี่ยค่อยๆได้รับ damage มากขึ้น ทั้งการสวนกลับความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ตอนจบครับเบกกี้ลินเนี่ยเข้ามาอัดไนอาแจ็คจนกรรมการยกเลิกแมตช์ไป ตัดภาพมาที่เจอูโซให้สัมภาษณ์นะครับเจอูโซบอกว่า ฉันเกือบชนะแล้วสัปดาห์ที่แล้ว ฉันเกือบจะได้แชมป์เดี่ยวเส้นแรกมาครอง แต่ศัตรูของฉันเนี่ยบุกมาที่นี่และทำให้ฉันพลาดแชมป์เส้นนั้นไป และไอ้ศัตรูคนนั้นเนี่ยมันดันเป็นครอบครัวของฉันมาก่อนด้วย ดรูว์แมคอินไทร์เข้ามาในฉากนะครับดรูว์แมคอินไทร์บอกว่า ไม่ได้อยากมีปัญหานะ แต่ฉันรู้ว่านายมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเจ มันเหมือนกับสิ่งที่ติดอยู่ในใจฉัน และฉันอยากจะบอกนายจากใจ นายสมควรโดนแบบนั้น ทั้งสองคนซัดกันนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาคู่ 6 ครับโคดี้โรสเจอกับเกรซันวอลเลอร์ ตัวแมตช์โอเคนะครับถึงแม้โคดี้โรสเนี่ยจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่ามันก็มีออสตินเทียรี่ที่เข้ามาสร้างจังหวะต่างๆ ให้เกรซันวอลเลอร์เนี่ยได้ตอบโต้บ้าง แต่ด้วยความห่างชั้นครับมันก็เลยจบง่ายไปสักหน่อย ตอนจบโคดี้โรสใส่ Cross Rhodes กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับพอเฮแมนเนี่ยเปิดตัวออกมา พอเฮแมนบอกว่า วันนี้ฉันมาที่นี่คนเดียว อย่างที่พวกนายเห็นตรงนี้ไม่มีใครเลย ฉันออกมาที่นี่ในคืนนี้เนี่ยฉันเข้าใจเรื่องของวิลสมิธที่เดินไปตบหน้าชาวบ้านนะ แต่โคดี้นายกลับพูดชื่อของเดอะร็อกออกมาจากปากของนาย เพราะท่านหัวหน้าเผ่าบัญชาให้ฉันเนี่ยมาบอกกับนายว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่นายต้องการ ไม่ใช่ว่านายจะเจอใครก็เจอได้เลยตามที่นายต้องการ ถึงแม้ฉันจะให้อภัยนายแต่เดอะร็อกไม่ อย่าลืมสิว่านายต้องปล้ำคู่เอกกับท่านหัวหน้าเผ่า เพราะฉะนั้นฉันขอร้องล่ะโคดี้ ได้โปรดลืมเรื่องของการท้าทายเดอะร็อกไปซะ หรือไม่อย่างนั้น โคดี้โรสบอกว่าไม่อย่างนั้นจะทำไม ฉันเองและพวกเราทุกคนก็เคยเป็นแฟนของเดอะร็อก ฉันโตมาในครอบครัวของนักมวยปล้ำฉันรู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีใครขายบัตรได้เท่าเดอะร็อกอีกแล้ว แต่พอแล้วฉันเบื่อที่จะทำตัวดี เพราะฉะนั้นเข้ามาเลย บอดี้การ์ดของพอเฮแมนขึ้นไปให้โคดี้โรสกระทืบนะครับ ก่อนที่โคดี้โรสจะบอกว่าเอาเลย เรียกพวกมันมา เรียกบัตรไลน์มา บัตรไลน์เนี่ยไม่ได้ล่าฉัน แต่ฉันต่างหากที่เป็นคนล่าบัตรไลน์ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับเบกกี้ลินเจอกับไนอาแจ็คในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 2 ครับเจอูโซจะเจอกับดรูว์แมคอินไทร์ในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 3 ครับโดมินิกและแชดเกเบิลเนี่ยต้องการชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลจากกุนเทอร์ เหตุการณ์ที่ 4 ครับอาทูธตั้งชื่อกลุ่มว่า Regeneration X สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับเซมิเซนเจอกับชินสุเกะนากามูระเซมิเซนสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ครับราคิวโรดริเกสเจอกับเชลซีกรีนราคิวโรดริเกสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ครับ Street Fight Match New Day เจอกับ Imperium Imperium สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ครับเชนาเบสเลอร์โซอีสตาร์กเจอกับอินดี้ฮาร์ดเวลแล้วก็แคนดิดลาเลเชนาเบสเลอร์กับโซอีสตาร์กเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 ครับลีฟมอร์แกนเจอกับไนอาแจ็ค คู่นี้เนี่ยไม่มีผลการตัดสินนะครับ คู่ที่ 6 ครับโคดี้โรสเจอกับเกรซันวอลเลอร์โคดี้โรสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีนะทุกคนหลายๆแมตช์เนี่ยทำได้ดีนะครับอย่างแมตช์ของเซมิเซนเนี่ยมันมีการเล่าเรื่องที่ชัดเจน สร้างจุดอ่อนให้เราเห็นตั้งแต่ต้นแมตช์มันก็เลยทำให้การต่อสู้เนี่ยดูเข้าใจง่ายนะครับในแมตช์ของ Street Fight เองเนี่ยก็ทำได้ดี คือตัวแมตช์มันมีความเร็วแล้วก็มีความต่อเนื่อง มีการใช้ของที่พอประมาณนะครับมีการ service คนดูที่เดินไปต่อยในโซนของคนดู ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มวยปล้ำเนี่ยค่อนข้างดี ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับไนแจ็คก็เข้ามาลอบทำร้ายเบกกี้ลินช์นะครับแล้วก็เบกกี้ลินช์เนี่ยมาเอาคืนในช่วงท้ายของโชว์นะครับอันนี้เนี่ยเราก็พอเข้าใจได้นะ เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยถ้ายังจำกันได้ก็คือเบกกี้ลินช์เนี่ยก็แพ้ให้กับไนแจ็คมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้มันก็เหมือนกับการแก้มือนั่นแหละ แล้วก็ยังเป็นการสร้างเครดิตที่ดีให้กับเบกกี้ลินช์ก่อนที่จะถึง WrestleMania ด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยสามารถเอาชนะนักมวยปล้ำตัวยักษ์ของสมาคมได้ ก็เหมือนกับว่าเป็นการ build up ความเก่งกาจขึ้นไป ก่อนที่จะไปเจอกับเรียริปลีย์ใน WrestleMania นั่นแหละ ในด้านของแชมป์อินเตอร์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่ามีหลายคนต้องการมันเหลือเกินทั้งโดมินิกเมสเตริโอแชดเกเบิลแล้วก็ทางของอิมพีเรียมเนี่ยก็ไปปั่นประสาทเซมิเซนเอาไว้อีก เรามองว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าการป้องกันแชมป์อินเตอร์แบบ3เส้า4เส้าเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนกันนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยการป้องกันแชมป์มันก็เป็นแบบ3เส้าใช่ไหมมีดรู แมคอินไทร์มีเชมัสแล้วก็กุนเทอร์แมตช์นั้นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกสนานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปีนี้เป็นการป้องกันแบบ4เส้าเราก็มองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนในด้านของดรู แมคอินไทร์ครับอันนี้เนี่ยผมแอบไม่เข้าใจนิดนึงทุกคนคือเราเข้าใจว่าในการที่ดรู แมคอินไทร์ไปหาเรื่องเจอูโซเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบเจเนี่ยมันเคยทำมาในอดีตนะครับว่าแบบตอนที่เจอยู่ใน Bloodline ก็ทำให้ทุกคนพลาดแชมป์เหมือนกันดูก็เลยเข้ามาถากถางแบบสมน้ำหน้าครับคือก็เมื่อก่อนมึงเป็นแบบนี้ไงเวรกรรมตามสนองอะไรแบบนั้นไอ้พอยตรงนี้เราเข้าใจแต่ว่าที่ไม่เข้าใจก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมึงเป็นคนบอกให้เซธโรลลินถอยห่างจาก Bloodline ไม่ใช่หรอวะ มึงบอกให้เซธโรลลินเนี่ยเก็บพักรักษาตัวเพื่อที่จะได้สู้กันแบบ 100% ใน WrestleMania ไม่ใช่หรอวะ แล้วทำไมตัวเองถึงออกมาหาเรื่องชาวบ้านซะอย่างนั้นคือ เรื่องนี้มันไม่ใช่สถานการณ์บังคับที่จะต้องสู้กันนะครับคือดรู แมคอินไทร์แม่งเป็นคนเดินไปหาเรื่องโดยตรงเราก็เลยแบบอ้าวที่มึงพูดกับที่มึงทำแม่งขัดกันอีกแล้วนะครับผมก็เลยงงๆหน่อยในเรื่องของดรู แมคอินไทร์เรารู้สึกว่าดรู แมคอินไทร์ยังคงเป็นตัวเชื่อมกับหลายๆอย่างนั่นแหละแต่ว่า เราก็รู้สึกว่าบางที เนื้อเรื่องของดรู แมคอินไทร์มันก็จะวนๆอยู่ที่เดิมนะครับคือมันไม่ได้ขยับไปหาคนอื่นเลย มันจะมีนักมวยปล้ำอยู่ประมาณ 4-5 คนตอนเนี้ยที่จะเป็นเนื้อเรื่องหลักๆแล้วก็จะวนกันอยู่แค่ 3-4 คนนี้ไม่ขยับไปไหนนะครับ ส่วนในด้านของโคดี้โรสเนี่ยอันนี้ต้องตามกันต่อไปแหละว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าตอนนี้มันชัดเจนนะครับว่ามันจะเป็นการยกพวกตีกันแน่นอน คือ Bloodline กับโคดี้โรสแล้วก็เพื่อนๆของเขา ซึ่งเพื่อนๆของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีใครบ้างนะครับ มันจะออกมาในรูปแบบไหนสำหรับ The Rock แล้วก็โคดี้โรสเนี่ยก็ต้องติดตามกันนะครับ ส่วนใครที่อยากฟังการวิเคราะห์ที่ละเอียดกว่านี้มากกว่านี้นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิก เข้าไปดูคอนเทนต์ขยายเสียงได้นะครับ ผมสมัครสมาชิกระดับไหนก็ได้ได้ดูเหมือนกันหมดนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครสมาชิกกันด้วย แล้ววันนี้สวัสดีครับ